ตอนนี้นะคะหลังจากอาบน้ำเสร็จนะคะ เราก็จะไปกินข้าวกันนะคะ ทีนี้ที่ชั้นสิบของโรงแรม วี ไอ VIE
วีฟิตเนสครับ
V
V Fitness ครับ
V Fitness นะคะ ที่นี่เป็น V Fitness นะคะ เขาจะมีโซนนะคะ เนี่ยค่ะ เครื่องดื่มแล้วก็นั่ง relax ที่ชั้นสิบใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมชั้นสิบ
ที่ชั้นสิบ เดี๋ยวเราลงไปดูฟิตเนสแล้วก็ swimming pool
ด้านล่างเลยครับผมแล้วสระน้ำอยู่ด้านนอกครับ
อ๋อโอเคนะคะ เดี๋ยวตามป้าเพชรซี่มาเลยนะคะ แต่ลุงคิดมาไปก่อนแล้วค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราตามมาเลยนะคะ ว้าว นู่นค่ะ ลุงคิดรออยู่ข้างล่างนะคะ โอ้โห บันไดเขา ดู ฮึรอบ รอคนสวยเหรอลุงคิด รอคนงามเหรอคะ ปลาล่ำปลาเหลือเหลือเกิน โอ้ นี่ค่ะ ฟิตเนสเขานะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ข้างนอกก็จะเป็น เฮ้ย swimming pool อยู่ตรงไหน นี่นะคะ อันนี้ก็จะเดินออกมาข้างนอกนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ ก็อาบน้ำกันเสร็จแล้วนะคะ ป้าเปซี่กับลุงคิดก็ จะออกไปกินชีสที่ลุงคิดแบบว่าอยากจะกินมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็เลยขอเดินดู survey เอ่อเพราะเราจะอยู่ที่นี่นะคะอุ้ย มี บี ที เอส วิ่งตรงนี้ด้วย เราจะอยู่ที่นี่ประมาณสามคืนนะคะ เราก็เลยขอ survey ก่อนนะคะ ขอ survey นิดนึงว่าเขามีอะไร service ให้กับคนมาพัก บ้างนะคะ ที่นี่ก็มีทั้งคน ฝรั่งเยอะนะคะ ฝรั่งคน คนไทย คนเอเชียก็เยอะนะคะอุ๊ยโรงแรมนี้คนเยอะค่ะ คนเริ่มเข้าประเทศเราเยอะมากเลยนะคะ ตอนนี้ เดี๋ยวตามป้าเพชซี่มาเลยค่ะ ว้าว โอ้ เดี๋ยวต้องหาชุดว่ายน้ำมาใส่แล้ว ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ นี่นะคะ swimming pool ของทางโรงแรมเขานะคะ มี เครื่องดื่ม drink ตรงนี้ด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็เย็นๆแล้วค่ะ เย็นๆแล้วก็เลย เอ่อแขกเอ่อคนที่มาพักเนี่ยเขาก็เริ่มไปอาบน้ำเพื่อจะไปดินเนอร์กันนะคะ ก็ดีค่ะ เราจะได้ถ่ายสะดวกนะคะ
ข้างล่างมีเป็นไวน์กลาส
อันนี้ล่ะคะ จะเป็นพวกดื่ม จูซอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
จะเป็นน้ำเอ่อสลัดอะไรสักอย่างของ
เอาอะไรดีอ่ะ หาดี soft drink ลุงคิดยืนดูวิวนะคะ ลุงคิดตอนนี้ก็ยืนดูวิวอยู่นะคะ อุ้ยวิวแบบเมื่อกี้ที่ป้าเพชซี่ไปนะคะ เมื่อกี้ที่ป้าเพชซี่ไปเอ่อ ไปดูไอ้ อ่าวิวยืนอยู่ตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ เวลาข้างล่างนะคะ ที่เรามองลงไปเนี่ย เนี่ยค่ะ เราก็จะเห็นนะคะ ถนนแบบอย่างนี้เลยนะคะ คนเต็มไปหมดเลยนะคะ ทั้งของขายตรงนี้ก็ ทาง บี ที เอส เขานะคะ ทางรถของ บี ที เอส นู่นค่ะกำลังมา ค่ะ บี ที เอส กำลังมานะคะ เห็นไหม ทางนี้ก็กำลังออกนะคะ ทางนั้นก็กำลังมา เดี๋ยวป้าเพชซี่จะให้ดูนะคะ ทางนี้ก็รอเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ บี ที เอส เดี๋ยวมาดูตอนเขาสวนกันนะคะ นี่ค่ะ ดูตอนเขาสวนกัน นี่ สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ บี ที เอส ก็เริ่มเย็นแล้วนะคะ เริ่มเย็นแล้ว ก็คิดก็สั่ง เครื่องดื่มอะไรอ่ะ มะพร้าวปั่นหรืออะไร What you order?
Uh, Virgin Sangria.
เนี่ย เออ Virgin ใส่แล้วป้าพี่ซี่ก็สั่งโค้กไปนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้ต้องไปสถานทูตนะคะ ลุงคิดบอกว่า don't get drunk <laughs> No นะคะ ไม่ได้นะคะโอ้แบบนี้ค่ะ มองเห็นตรงนี้เลย ถ้าเกิดแบบว่า ใครว่ายน้ำตรงนี้นะคะ ก็สามารถมองเห็นอ่ะ นี่ค่ะ บี ที เอส ได้เลย แล้วคนที่ บี ที เอส มองมาก็จะเห็นเป็นลางๆนะคะ ก็บรรยากาศได้ได้บรรยากาศตื่นเต้นดีค่ะ เอ่อสั่ง drink ไปนะคะ แล้วจะนั่ง drink กันสักพักก็จะไปกินข้าวกันแล้วนะคะ ก็เขาทำน่ารักดีค่ะเขาตกแต่งน่ารักดี ดีที่เรามาอ่า ออกมาเย็นๆค่ะ เพราะว่าถ้าคนอ่าเยอะๆเราก็ไม่อยากจะถ่ายเขาเนาะบางทีเขาอยู่ในชุดที่แบบว่าเซ็กซี่ไปนิดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อือฮะ ก็เลยเนี่ยค่ะ แถวนี้มีแต่ตึกใหญ่ๆค่ะลุงคิดบอกว่ามีอ่าสยามพารากอนนะคะ ก็อยู่ใกล้ๆเรานะคะ เดี๋ยวเราก็จะเดินไป นั่นกันนะคะ แต่ว่าพรุ่งนี้เราต้อง เราต้องเอ่อ ไปสถานทูตก่อนนะคะ ช่วยช่วยกันลุ้นหน่อยนะคะ ช่วยป้าเพชซี่หน่อยนะคะเขาจะตอบมายังไง ก็เซ็นเอกสารลุงคิดปริ้นออกมาอะไรไม่รู้หนาเตอะเลยนะคะ ก็เซ็นไปนะคะ เซ็นไปที่เดียวนอกนั้นลุงคิดเขาก็เหมือนแบบกรอกให้ป้าเพชซี่นะคะ กรอกให้ อุ้ยอันนี้น่าจะเป็น เอ่อ โรงเรียนของคริสเตียนเขาหรือเปล่าไม่ทราบเหมือนกันนะคะ ก็ นี่แหละค่ะบรรยากาศ ที่นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้ไม่รู้สถานีอะไรนะคะ น่าจะเป็นสถานี ไหนอะไม่มีชื่อมีนะคะแต่เราอยู่ตรงจุดที่มองไม่เห็น